ได้อาหารเย็นแล้วครับ อาหารสิ้นคิด <laughs> ให้แม่ค้าดูแลให้
Okay.
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปเดี๋ยวเราค่อยๆไป เรียบร้อยแล้วครับ มีลำทุงลำธารอย่างดีด้วยนะ ไปแล้ว เข้ามาสักระยะหนึ่งก็มีสามแยกก่อนถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เราก็เลี้ยวขวานะครับ ตามถนนนี่เลย เส้นทางของไปจุดลานกลางเต็นท์ที่สะพานสลิง ก็มีป้ายลูกศรชี้สะพานสลิงเห็นไหมนี่เลี้ยวขวาไปเลยพอเข้ามาได้ระยะหนึ่งก็จะมีสะพานข้ามลำห้วยนะก็ค่อยๆไปนะเนี่ยถ้าช่วงหน้าน้ำแล้วเนี่ยน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะขึ้นบนถึงไอ้สะพานนี่เลยนะครับ
Okay.
ก็รถเล็กก็ไปไม่ได้ข้ามไม่ได้นั่นแหละเขาทางเจ้าหน้าที่เขาก็ห้ามไม่ให้รถเข้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายในรถเล็กก็ลำบากหน่อยนึงนะเพราะว่าท้องรถเราต่ำต้องค่อยๆไต่นะเหมือนรถเก๋งคันเมื่อกี้ปั๊บค่อยๆนะถ้าขับแรงนี่มันจะโดนหัวรถเรา <laughs> กระแทกเกิดความเสียหายของตัวรถพ้นทางอันนี้แล้วก็อีกนิดเดียวก็ถึงเนี่ยแต่ว่าเป็นทางแดงนิดนึงก็รถไปได้สบายๆอย่างนี้แหละ <laughs> ชิวๆครับ ก็ไฮไลท์หลักอยู่ที่นี่นะครับ คือสะพานสลิง ไม่ใช่สะพานลวดสลิง สะพานสลิงนะครับ ซึ่งเป็น
Okay.
ไฮไลท์มหาชนนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษณุโลกฝั่งนู้นคืออำเภอวังทองนะครับ พอข้ามสะพานสลิงมานี้ก็เป็นอำเภอนครไทย <laughs> แต่ว่าอุทยานเดียวกันนะครับ พื้นที่อุทยานทุ่งแสลงหลวงฝั่งพิษณุโลก อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ ร้านค้าเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับ บริการนักท่องเที่ยวในบางส่วนที่นักท่องเที่ยวอาจจะ หิวน้ำนะครับ ก็มีน้ำให้ จำหน่ายเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นร้านค้าของสวัสดิการของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ร่มเย็นนะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลย อากาศเย็นดี นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆด้านล่างนี่ช่วงหน้าแล้งอย่างนี้ก็สามารถเดินลงไปได้ เหมือนที่เขาพากันลงไปเล่นน้ำนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ลงไปได้มีข้างๆอยู่สะพานลงไป เล่นน้ำฝั่งนู้นก็ลงได้มีรอยทางนะครับ นี่เลยบรรยากาศ อันนี้คือพื้นที่ลานจอดรถ นะครับ ที่มีเต็นท์กางกันเต็มๆนะครับ เป็นสถานที่ วางจุด mark ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้กางเต็นท์ ตามสะดวกสบายนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ดูแลความเรียบร้อยให้กับนักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็มีจุดให้อาหารปลาเป็นจุดๆเลยนะครับ จุด บริเวณบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ใครจะ อยากจะไปดูปลาในลำห้วยใต้สะพาน สลิงนะครับ ก็มาช่วยอุดหนุนหัวอาหารปลานะครับถุงละ10 บาท อันนี้ก็เป็นจุดที่นั่งพักผ่อน อีกที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ สามารถ นั่งรับประทานอาหารแล้วก็ชมบรรยากาศ ในพื้นที่ของลำห้วยเขตนะครับ นี่เลย โซนบริเวณทิ้งขยะนะครับ แยกประเภทไว้ให้กับนักท่องเที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวก ถ้าไม่จำเป็นก็ เราถืออะไรมาก็ควรเอากลับไปด้วยยกเว้นรอยเท้า เอาเก็บไว้ได้นะครับ ครับเรามาชมพื้นที่บรรยากาศของห้องน้ำ ฝั่งพิษณุโลกทุ่งแสลงหลวง ครับ อันนี้ฝ่ายผู้ชายนะครับนี่อ่างล้าง หน้า โถเยี่ยว อันนี้ก็เป็นห้อง ปล่อยหนักนี่ครับ ปล่อยหนัก อันนี้ห้องอาบน้ำครับ มีฝักบัวมีแบบเป็นถัง2ห้อง นี่ครับ สองห้อง นี่คือห้องอาบน้ำ อยู่ที่สูงนะครับ เป็นบรรยากาศของสะพานสลิงนู่นเลย
Okay.
วิวสวยงามมาก บ้านหลังน้อยของเราก็กางทาร์ปไปแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้ดีไซน์เปิดโชว์ด้านหน้านะครับ รับลมบรรยากาศชมลำห้วย เนี่ยเปิดยกเสา นี่เลย แต่ยังไม่ได้กางเต็นท์นะครับ อันนู้นก็นักท่องเที่ยวก็มากาง <laughs> เรามีเพื่อนแล้ว อันนี้เข้ามาก่อนเพื่อน โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำแล้วสดชื่น อันนี้บ้านของเราครับ กางเสร็จแต่นานแล้วล่ะ <laughs> นะก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรครับ ตั้งลมเย็นๆ ดูเขาเล่นน้ำกันในพื้นที่ วันนี้อาหารเช้าที่ลวดสลิงนะครับ น้องเซเว่นทำมาฝาก <laughs> ตอนนี้รอน้ำร้อนเพื่อจะชงดริปกาแฟเช้า บรรยากาศชิวๆกับเสียงน้ำไหลของอะไรล่ะ ลำห้วยเขก <laughs> ลำห้วยเขก
Okay.
นี่คือบัตรเข้าออกของอุทยานนะครับ ก็ไปแลกเอาบัตรประชาชนเราคืนนะครับ แล้วก็พร้อมกับจ่ายค่ากางเต็นท์ในพื้นที่ด้วยนะครับ